ชีวิตพอครับไปให้อาหารปลาไปเลย ก็ ทำบุญก่อนช่วงปีใหม่นะฮะ ครับก็ ต้องจับกันนะฮะน้ำขึ้นอีกเยอะเลย
แม่เจอปลาดุกในตู้แกะ
ไม่หน่อยทำไงก่อน ทำไงก่อน
จับดีๆนะครับเดี๋ยวหล่น
เห็นแก้มเป็นด้วย โอ้โห
ก็ทำบุญก่อนปีใหม่นะครับวันนี้วันที่30นะครับ เดี๋ยวก็ลงคลิป วันเสาร์นี้เลยนะฮะ มาที่วัดสระบัวเกลื่อนโอ้ลืมโน่นดูเห็นไหมสวยไหม จุดแลนด์มาร์ค
ขอกำหนึ่งขอกำหนึ่งขอกำหนึ่ง
นะครับสามารถเข้าฝั่งนี้ได้นะครับข้างๆก็จะเป็นโกลบอลเฮาส์นะ
ค่อยให้โยน
โยนเลยระวังหล่นนะ
ยกไง
ปลาเยอะแยะเลยฮะ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนะตอนนี้ ให้นกได้ด้วยนะน่ะอ้าวโยนให้นกด้วย
หนูโยนแรงๆปลามันไม่รู้ว่ามีอาหาร นั่งลงโยนดีๆไม่ยืนค่ะ
ครับก็คนถ่ายก็อยากให้ด้วยนะฮะ ไปขออาหารกับพี่พอส พี่พอสขออาหารหน่อย โอ้โหมีห่วง นี่ให้นก
ยังไม่อยู่ตรงไหนเลย
นกก็ ทานด้วยนะฮะ
นั่งลง อย่ายืน
เสียวตกจริงๆเลย ใกล้ๆ นกก็รอทานโอ้แป๊บเดียวหมดแล้วฮะให้เมื่อกี้นี้หมดแล้ว
โอ้ยตัวเบลเลอร์อ้วนออกดิมองไม่เห็นปลาเลยเนี่ย โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากอ่ะมา
ให้หนูทำไมอ่ะให้อาหาร
โอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ให้นกก็ให้ปลา <laughs> ก็มาทำบุญกันนะครับช่วงปีใหม่ โอเคครับ เบื้องหลังนะครับก็ทนไม่ไหวนะให้ไม่สนุก <laughs> ไปยืนให้ตรงนู้นนะ จะได้โยนได้ไกลๆ โอ้โห มีดีใจด้วยนะฮะ พี่พันธ์ให้หมดแล้วโอเค
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า